สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผ่าทะลุขายตรงค่ะ กับดิฉันชาธินีบุญยบลค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยนะคะ ในเรื่องของหัวข้อค่ะ ภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะคะ จะต้องปรับตัวอย่างไรให้สอดรับกันค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะ ผู้ที่จะร่วมพูดคุยกับเราในรายการนะคะ นั่นคือคุณกายไพรินทร์ค่ะ บรรณาธิการผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณกาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ คุณกายคะก็อยากจะให้คุณกายค่ะ ได้พูดถึงนะคะ รัฐมนตรีค่ะที่จะมาดูแลของหน่วยงานสคบสักนิดค่ะว่า ตรงนี้เนี่ยหน่วยก้านเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้สรุป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เท่าที่เป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยน่าจะเป็นคุณสุรวิทย์นะฮะคนสมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นอดีตสซึ่งเป็นสสชัยภูมิติดต่อกันมาแล้วหกสมัย
ค่ะ
ก็เป็นเลขารัฐมนตรีมาแล้วหลายกระทรวงเลยทีเดียวนะ
ค่ะ
ท่านผู้นี้ก็ ก็ค่อนข้างจะเก็บตัวเงียบหน่อยไม่ค่อยเป็นข่าวคราวเท่าไหร่พูดง่ายดำเนินชีวิตแบบไม่ค่อยหวือหวาใช่ไหมอาจจะเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นหมอก็เลยทำตัวแบบไม่เวอร์เกินไปอาจจะเป็นตรงนั้นไปได้
ค่ะ ค่ะ
ที่จริงเพื่อนผมเองเนี่ยก็เพิ่งโทรมาบอก เมื่อวันสองวันนี้เองเนี่ยเพราะว่าเป็นหนึ่งในคณะทำงานของหมอสุรวิทย์นี่แหละใช่ไหม
อืม ค่ะ
ว่าอาจจะอาจจะดูแลเรื่องสคบด้วยและอาจจะดูเกี่ยวกับเรื่องเพราะว่าเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อาจจะดูเกี่ยวกับเรื่อง สื่อของรัฐด้วยใช่ไหมแต่ตอนนี้ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเนื่องจากรัฐบาลเองก็ยังไม่แถลงนโยบายก็เลยการแบ่งกระทรวงกระทรวงก็อาจจะยังไม่ลงตัวเท่าไหร่เพียงแต่ว่าเป็นการประเมินแต่ถ้าเกิดได้หมอตรงนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
เข้ามาร่วมใช่ไหมเข้ามาดูแลเรื่องสคบผมว่าน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีเนื่องจากอย่าลืมนะว่าพรรคพวกผมก็เข้าไปอยู่เป็นทีมงาน
ค่ะ
ทีมทำงานอยู่ในคณะนี้อยู่ด้วย
ค่ะ
ผมอาจจะมีโอกาสได้ไปเสนอเพราะว่าผมบอกแล้วไงว่าใครเป็นรัฐบาลเนี่ยเราจะต้องมีเอี่ยวเข้าไปส่วนในการนำเสนอในเรื่องดีๆเกี่ยวเรื่องอุตสาหกรรมเครือข่ายขายตรงโดยเฉพาะสคบเนี่ยเขามีบทบาทเกี่ยวเรื่องธุรกิจเครือข่ายขายตรงจริงๆสคบเขามีบทบาทเยอะนะแต่เรากำลังจำกัดพื้นที่ว่ามีบทบาทมากๆเกี่ยวเรื่องการให้คุณให้โทษเกี่ยวอุตสาหกรรมเครือข่ายขายตรงไทยถ้าเกิดเป็นแบบนี้ใช่ไหมถ้าเกิดรัฐมนตรีสำนักนายกท่านนี้มามีโอกาสได้ดูแลตรงนี้ก็จะเป็นอีกนิมิตหมายอันนี้ที่จะทำให้อุตสาหกรรมเครือข่ายขายตรงคงจะได้รับการส่งเสริมเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 แล้วอย่างบทบาทค่ะคุณกายของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเองนะคะ ควรจะต้องให้ความสำคัญค่ะกับการคุ้มครองนะคะ ผู้บริโภคในด้านไหนมากที่สุดคะคุณกาย
ครับที่จริงอำนาจหน้าที่ของสคบเองเนี่ยนะเกี่ยวเรื่องผู้บริโภคเนี่ย
ค่ะ
ครอบจักรวาลเต็มไปหมดเลย
อืม
องค์กรนี้หน่วยงานไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
ค่ะ
สคบเนี่ย ผมว่ามีเจ้าหน้าที่ไม่กี่ร้อยคนหรอกงบประมาณปีหนึ่งก็ สองสามร้อยล้านบาทใช่ไหมก็ไม่ได้เยอะอะไรเมื่อเปรียบเทียบกับกระทรวงหรือหน่วยงานองค์กรอื่นๆน่าเห็นใจนะเนื่องจากเป็นองค์กรที่ดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องสังเกตเวลาซื้อบ้าน มีปัญหาก็ร้องเรียนสคบ
อืม
ซื้อทองมีปัญหาก็ร้องเรียนหมายถึงว่าคุณภาพทองไม่ได้ตามมาตรฐานก็ร้องเรียนสคบ
ค่ะ เออ
ซื้อรถมีปัญหาก็ร้องเรียนสคบใช่ไหมเกี่ยวเรื่องธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เกี่ยวกับสคบโดยตรง
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับสคบทั้งสิ้นฉะนั้นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกถ้าเกิด คุณสุรวิทย์เนี่ยนะมีโอกาสเข้ามาดูแลตรงนี้นะ
ค่ะ
จำเป็นที่ต้องให้การส่งเสริมในหลายๆรูปแบบในหลายๆมิติเพราะหน่วยงานนี้นะ
อืม
มีความสำคัญมากๆด้วยใช่ไหมเพราะถ้าเกิดเราดูแลดีๆให้การส่งเสริมเติมเต็มดีๆมันให้ทั้งคุณให้ทั้งโทษ
ค่ะ
เพราะสังคมทุกวันนี้นะเราจะไปให้โทษอย่างเดียวมันไม่ได้ มันต้องมีคุณด้วยใช่ไหมคือจะใช้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในเชิงกฎหมายไล่บี้ไล่ฆ่าคนให้ตายโดยอาศัยกฎหมายเป็นเครื่องมือมันก็มีอยู่สองอย่างเพราะเจ้าที่รัฐมันมีอยู่สองอย่าง บางคนก็ใช้กฎหมายอันเป็นธรรมเจ้าที่รัฐบางคน อ้างอิงกฎหมายแต่ไปใช้แสวงหาผลประโยชน์ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนี่เห็นไหมมันก็มีสองอย่างนะ
ค่ะ
บางทีอาจจะใช้กฎหมายหรืออะไรบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่น
อืม
บางทีอย่าลืมนะว่าเจ้าที่รัฐบางคนมันหัวหมอ
ค่ะ
รู้พูดถึงนะรู้ช่องทางทำมาหากินก็จะซิกแซกโยงใยดึงดึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรงนี้มาเป็นเครื่องมือตัวเองแต่ที่ไหนได้ตัวเองแฝงด้วยผลประโยชน์
อืม
ไอ้ตรงนี้รัฐมนตรีต้องรู้เรื่องนะ
ค่ะ
ไม่รู้เรื่องไม่ได้ต้องรู้ทันเกมพูดถึงนะไอ้เราทำสื่อมาเนี่ยผมเข้าใจกลไกการทำมาหากินของเจ้าที่รัฐนี่เป็นอย่างดีเพราะชีวิตผมนี่คลุกคลีกับเรื่องแบบนี้
ค่ะ
เรื่องทำมาหากินกับเจ้าที่รัฐบางที่ไม่ชอบมาพากลบางคนบางหน่วยงานเนี่ยมาไม่น้อยเลยทีเดียวนะผมเข้าใจวิถีชีวิตแบบนี้ดีๆฉะนั้นรัฐมนตรีต้องรู้ทันนะไม่รู้ทันเราจะกลายเป็นเครื่องมือเขาอะเป็นเป็นรัฐมนตรีตายางคือไม่มีไม่มีน้ำยาพูดง่ายๆนะแต่ผมเชื่อว่านะรัฐมนตรียุคใหม่นี้เขาไม่โง่เขามีทีมงานโดยเฉพาะหมออย่างคุณหมอสุรวิทย์เนี่ยนะที่ได้ข่าวว่าจะมาดูแลเกี่ยวเรื่องขายตรงหรือเกี่ยวเรื่องสคบเนี่ยนะ
ค่ะ
เขามีทีมสื่อ
อืม
เขาเป็นไปกุนซืออยู่ให้คำปรึกษาอยู่จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวพรรคพวกผมตรงนั้นตรงนั้นนะนะอันนี้เขาเขาแจ้งมานะผมเพิ่งรู้ตอนแรกผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกเขาแจ้งมาผมก็เลยบอกข่าวสารไปว่านี่เป็นนิมิตหมายที่ดีที่จำเป็นต้องให้การส่งเสริมด้วยใช่ไหมทั้งควบคุมด้วยต้องทุกอย่างต้องเดินควบคู่กันไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้ค่ะอยากจะให้คุณกายค่ะช่วยชี้ชัดนิดนึงค่ะว่าอุตสาหกรรมขายตรงไทยเองนะคะ มีบทบาทเนี่ยสำคัญอย่างไรบ้างต่อเศรษฐกิจไทยค่ะ เพราะว่าทำไมทางรัฐบาลเองเนี่ยจะต้องให้การส่งเสริมเป็นพิเศษด้วยคะคุณกาย
ครับ ไอ้เรื่องนี้สำคัญนะคนส่วนใหญ่โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสมีอำนาจวาสนามาบริหารชาติบ้านเมืองนะ
ค่ะ
มองไม่เห็นของดี
อืม
คือดูแบบฉับฉวย
ค่ะ
ดูแต่ข่าวที่ถูกสร้างมาเรื่องเสียๆในธุรกิจเครือข่ายขายตรงแค่เปอร์เซ็นต์หรือ สองเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกบางคนบางกลุ่ม
ค่ะ
จัดฉากขึ้นมาสร้างกระแสดูน่าเกลียดน่ากลัวใช่ไหมแต่เปอร์เซ็นต์ใหญ่มัน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะของดีๆทั้งนั้นเลย
อืม
กลับไม่ค่อยได้นำเสนอ
ค่ะ
ฉะนั้นผมก็รับอาสานำเสนอมาหลายปีแล้วตอนนี้นะผมพูดแต่เรื่องดีๆเรื่องเร็วๆเกี่ยวเรื่องอุตสาหกรรมเครือข่ายขายตรงเนี่ยมันมีนิดๆหน่อยๆผมก็พูดบ้าง
ค่ะ
พอเป็นน้ำจิ้มแต่หลักๆผมจะพูดถึงเรื่องดีๆว่ามันมีคุณค่ามหาศาลที่จะสร้างสังคมไทยให้มีชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ
กินดีอยู่ดี ผมนำเสนอแบบนี้มาโดยตลอดรัฐบาลงวดที่แล้วมาเนี่ยนะอย่างพรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลเนี่ยผมก็มีโอกาสได้เข้าเป็นหนึ่งในคณะที่ปรึกษาของรองนายกรัฐมนตรีใช่ไหม
ค่ะ
ก็ได้นำเสนอไปอย่างต่อเนื่องก็ได้รับการตอบสนองบางเรื่องบางราวใช่ไหมก็ค่อยๆพัฒนาไปเนี่ยมันยัดทีละนิดละนิดไปนี่เพราะว่าหน้าที่ของเราเป็นหน้าที่ที่ต้องผลักดันให้พี่น้องประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้น กินดีอยู่ดีใช่ไหมนี่เป็นบทบาทของเราที่ต้องนำเสนอต่อไปฉะนั้นรัฐบาลชุดใหม่นี้ต้องให้ความสำคัญเพราะว่าธุรกิจเครือข่ายขายตรงนี้นะเป็นอาชีพเดียวเท่านั้น
ค่ะ อืม
ที่คนชาวรากหญ้า
ค่ะ
มีโอกาสที่จะเข้ามาพักพิง มีงานมีที่พึ่งพิงในการทำมาหากินก็คือมีงานทำนั่นเองเพราะอาชีพเครือข่ายขายตรงไม่ได้หมายความว่าขายสินค้าแล้วก็จบกันไปไม่ใช่เป็นอาชีพที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยแหละ
ค่ะ
เอาสินค้าไปขายแนะนำคนอื่นมาใช้สินค้าสะสมคะแนนครบมันเป็นระบบสหกรณ์แต่มีสหกรณ์แบบหลายชั้น
ค่ะ
คือสะสมประโยชน์ร่วมกันสะสมคะแนนครบก็จะมีรายได้จากแผนการจ่ายผลตอบแทน
อืม
นี่คือของดีใช่ไหมแต่รัฐบาลต้องมาเรียนรู้ใช่ไหม
ค่ะ
มาหาทางที่จะส่งเสริมเติมเต็มอุตสาหกรรมนี้ให้มันพังงาดให้เป็นที่พึ่งพิงให้เขาเรียกปฏิวัติ ปฏิวัติชาติพูดง่ายๆอย่าลืมนะว่างานเนี่ยมันหายาก ยิ่งตอนนี้นะรัฐบาลจะเพิ่ม ค่าแรงสามร้อยบาท
ค่ะ
ค่าแรงธรรมดาขั้นต่ำนะปริญญาตรีอีก หนึ่งพันห้าร้อยเอ้ยหมื่นหมื่นห้าพันบาทใช่ไหม
อืม ค่ะ
ไอ้นี่คือปัญหาใหญ่นะ
อืม
คุณอย่าคิดว่าเขาจะจ้างพนักงานได้ทุกคนนะเขาจะเลือกเฟ้นคัดคนเฉพาะเหมาะสมเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
คนไหนที่ดูแล้วมันไม่เหมาะสมเขาจะเป็นต้องคัดออกอ่ะใช่ไหมเพราะเป็นไปไม่ได้เขาจะจ้างทั้งหมดนะบริษัททุกบริษัทไม่มีปัญญาจ้างอยู่แล้วนี่มันของจริงนะเนี่ยผมกำลังสื่อสารให้เห็นนะนะ
ค่ะ
ฉะนั้นอุตสาหกรรมเครือข่ายขายตรงนี้แหละจะเป็นหน่วยงานที่รองรับอาชีพแบบนี้ฉะนั้นเห็นเห็นหรือยังว่านี่คือของดีที่จะพลิกวิกฤตชาติให้เป็นโอกาสนะครับ
อืม ค่ะ คุณกายคะแล้วอย่างที่ผ่านมาเองเนี่ยสคบนะคะยังดูแลไม่ดีพออีกเหรอคะถึงได้ควรจะต้องเอ่ออยากให้คุณกายเนี่ยแนะนำเพิ่มเติมละกันนะคะว่าควรจะเพิ่มขีดความสามารถเนี่ยให้กับสคบในรูปแบบใดได้บ้างคะ
ครับที่ผ่านมาก็เริ่มดีขึ้นเยอะตอนนี้นะไม่เหมือนสคบสมัย สามสี่ ปีที่ผ่านมายัง
ค่ะ
ยังมั่วๆอยู่นะ
อืม
ตอนนี้สคบเนี่ยส่วนใหญ่นะพูดถึงนะดีขึ้นเยอะเดี๋ยวนี้มีความเข้าใจตั้งแต่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการผู้อำนวยการรองเลขาอะไรต่างๆนี่ดีขึ้นเยอะเดี๋ยวนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีบางคนบ้างแต่เดี๋ยวนี้ผมดูแล้วพฤติกรรมเปลี่ยนไปในทางที่ดีก็ถือว่าดีแล้วพูดถึงก็ดีแล้วนะแต่ว่ามันขาดนะสิ
ค่ะ อืม
รัฐบาลต้องเข้าใจนะว่าสคบเนี่ย ผมไม่ได้รับจ้างสคบมาพูดนะใช่ไหมแต่ผมกำลังเอาของจริงพูดสคบนี่งานหนัก
ค่ะ
ภารกิจเยอะดูแลทุกสุขประชาชนนี่โอ้โหครอบจักรวาลนี้ใช่ไหมแต่งบประมาณสนับสนุนบุคลากรเนี่ยมันน้อยไปหน่อย จัดให้หน่อยสิรัฐบาลใหม่เนี่ยนะจัดให้พิเศษหน่อย
ค่ะ
อาจจะเพิ่ม ทีมงานให้มากขึ้นกว่าเดิมหน่อยสักห้าหกร้อยคนเนี่ยผมว่ากำลังสวยนะ งบประมาณเดิมอาจจะได้สองสามร้อยล้านบาท จัดให้สักหกเจ็ดร้อยบาทเอ้ยหกเจ็ดร้อยล้านบาทหน่อยสิ
ค่ะ
ต่อปีนะ หรือพันล้านบาทต่อปียิ่งดีใหญ่เลยใช่ไหมมันจะได้จัดกิจกรรมส่งเสริมตรงโน้นตรงนี้ให้มันต่อเนื่องยืดไปเรื่อยๆใช่ไหมไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาทำงานแบบตามน้ำอย่างเงี้ยมันไม่ได้แล้วจะหวังให้มันมีคุณภาพในการทำงานได้ไงนะ
อืม
งบประมาณมันน้อยไปหน่อยใช่ไหมฉะนั้นรัฐบาลใหม่คนที่มาดูแลตอนนี้จัดงบให้เขาพิเศษเพิ่มบุคลากรเพิ่มความสามารถของของเจ้าที่สคบให้มันมากหน่อยไม่ใช่ไปเพิ่มเพิ่มอำนาจนะเพราะเดี๋ยวบางคนไปเพิ่มอำนาจมากเกินไปมันก็จะบ้าเอาพูดง่ายๆนะเพิ่มขีดความสามารถตรงนี้เนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญเลยนะที่จะขับเคลื่อน
ค่ะ
ให้ประชาชนกับสคบมีโอกาสได้ผนึกกำลังร่วมแรงร่วมใจกันนำพาชาติบ้านเมือง
ค่ะ
ไปสู่มิติที่มันดีๆนะครับอันนี้หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ เอ๊ะ คุณกายคะ แล้วอย่างสคบเองเนี่ยในปัจจุบันนี้เรียกได้ว่ามีความเข้าใจนะคะ ในเรื่องของอุตสาหกรรมขายตรงไทยเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะ
เดี๋ยวนี้เข้าใจเยอะ
ค่ะ
น่าชื่นชมน่าดีใจแทนพี่น้องเครือข่ายขายตรงนะ
ค่ะ
สคบเดี๋ยวนี้เขาฟังเหตุฟังผลไม่ใช่มีอารมณ์ดุเดือดเลือดพล่านใครผิดมาแหลมมากูเล่นอย่างเดียวแบบนี้เดี๋ยวนี้บรรยากาศอย่างนั้นน้อยมาก
อืม ค่ะ
อย่างน้อยก็ต้องมีการพูดคุยกันละเออให้โอกาสเขาก่อนใช่ไหมให้โอกาสเขาไปแก้ไขตักเตือนใช่ไหมไอ้นี่ดีมากๆเลยนะถ้าเกิดให้โอกาสแก้ไขตักเตือนแล้วคุณไม่ดำเนินการหรือไม่ทำตามเนี่ย
ค่ะ
แต่ต้องในเวลาเหมาะสมนะไม่แค่เขาสามวันเจ็ดวันแล้วเขาให้ทำถูกทุกอย่างเป็นไม่ได้หรอกใช่ไหมอาจจะสามเดือนหกเดือนหลังจากนั้นก็มาตรวจวัดผลว่าเฮ้ยคุณปฏิบัติตามหรือเปล่าถ้าไม่ปฏิบัติก็ใช้มาตรการเข้มข้นไปเรื่อย
อืม
อันนี้ดีมากๆตอนนี้นะถือว่าเป็นมิติดีๆสำหรับอุตสาหกรรมเครือข่ายขายตรงไทยที่ได้สคบที่ปรับตัวเองมีวิวัฒนาการมีความคิดอันทันสมัยมากขึ้นนี่แหละเป็นสิ่งที่ประชาชนควรจะให้การพึ่งพิงและ
ค่ะ
ฝากความหวังไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราจะมาพูดคุยค่ะในเรื่องนี้กันต่อค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ไปพักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ค่ะ
ผมใช้ปูแดงไคโตซาน ใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืชได้ดี เพิ่มผลผลิตมากขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ลดสารพิษ เพิ่มผลผลิต ปูแดงไคโตซาน
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้ กาย ไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูช่อง ไอ เอ็น ที วี ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
ไอ เอ็น ที วี ช่องนี้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไว มีภูมิต้านทานโรค มีขนาดสม่ำเสมอ ขนสวย เนื้อแน่น น้ำหนักดี เป็นที่ต้องการของตลาด ลดต้นทุน เพิ่มผลกำไร เห็นได้ชัด เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
กลับเข้าสู่รายการผ่าทะลุขายตรงค่ะ และในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของทางภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนนะคะ ว่าควรจะต้องปรับตัวอย่างไรค่ะ ให้สอดรับกันค่ะ ทีนี้ค่ะคุณกายเราจะพูดคุยในส่วนของภาคเอกชนกันบ้างค่ะว่าภาคเอกชนเองเนี่ยจะต้องสนองนโยบายของรัฐอย่างไรบ้าง ถึงจะเป็นการพัฒนาอุตสาหกรรมนะคะ ให้ได้รับการยอมรับมากขึ้นค่ะคุณกาย
ครับ คือภาคเอกชนนะนะไม่ว่าบริษัทไหนก็ตามนะบริษัทเล็กหรือบริษัทใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เราต้องตื่นตัวยกระดับ ยกระดับคุณภาพของธุรกิจคุณให้มันดูดีหน้าตาดูดีใช่ไหม
ค่ะ อืม
พฤติกรรมอะไรที่มันล่อแหลม
ค่ะ
สุ่มเสี่ยงในการหลอกล่อหรืออะไรต่างๆเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงให้ได้นะใช่ไหมเพราะถ้าเกิดคุณพยายามที่จะหาช่องทางหลอกล่อพี่น้องประชาชนให้มาอยู่ในกับดักของคุณ
ค่ะ
แบบนี้ผมว่ามันใช้ไม่ได้ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้นะโลกมันพัฒนาไปไกลมากใช่ไหมขนาดหน่วยงานรัฐเองปกติเป็นหน่วยงานที่พัฒนาตัวเองนี่ค่อนข้างยาก
ค่ะ
ช้าเชื่องช้า แต่เดี๋ยวนี้นะสคบนะเขาพัฒนาการตัวเองเนี่ย ไปเยอะไปไกลมากแต่ถ้าเกิดภาคเอกชนพวกคุณเองนะคิดว่าหลงตัวเองอ่ะ คิดว่าเอ้ยฉันเมื่อสคบเขาถอยออกมาแล้วตัวเองพยายามที่จะทำตัวไม่น่าชื่นชมพิศวาสเลยไอ้แบบนี้นะผมว่านะผู้คนนินทาหมาดูถูก
ค่ะ
เราพี่น้องประชาชนด้วยกันเนี่ยต้องช่วยกันประณาม
อืม
ถ้าบริษัทไหนที่มีพฤติกรรมอันล่อแหลมสุ่มเสี่ยงน่ารังเกียจในอุตสาหกรรมนี้มากเกินไปนะเราต้องช่วยพากันประณามพูดง่ายๆนะ
ค่ะ
สังคมประณามที่อย่างนะอยู่ในสังคมนั้นไม่ได้หรอก แต่ไหนที่มันผิดเล็กๆน้อยๆช่วยกันตักก็เรียกติติงตักเตือนให้เขาพยายามพัฒนาตัวเอง
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ไปไล่กระทืบนะ ต้องเข้าใจนะใช่ไหมเราต้องพยายามช่วยกันส่งเสริมเติมเต็ม คนเราอยู่ในอาชีพไหนก็ตามในอุตสาหกรรมไหนก็ตามนะ ถ้าไม่ช่วยกันคนละไม้คนละมือแล้วสุนัขที่ไหนมันจะมาช่วย
อืม
ผมถามคุณคนเดียวขนาดคุณยังไม่ช่วยเลยใช่ไหม
ค่ะ
จะไปเรียกร้องให้คนนู้นไม่ช่วยตัวนี้ไม่ช่วยแหมพอเดือดร้อนที เรียกร้องคนนี้จะบ้าหรือเปล่าใช่ไหมพอคุณเองไงขนาดคุณอยู่กับที่อยู่กับอุตสาหกรรมนั้นแท้ๆคุณยังนิ่งดูดายเลยไม่ช่วยคนคนละไม้ละมือเลยแบบนี้เราจะพึ่งหวังจากให้คนอื่นมาช่วยเป็นไปไม่ได้ฮะเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันมากๆหน่อย
ค่ะ
โลกมันเปลี่ยนไปอย่างที่บอกว่าการแข่งขันเดี๋ยวนี้มันดูเด็ดเลือดพล่านเหลือเกินใช่ไหม
ค่ะ
เราต้องยกระดับความรู้ความสามารถขีดจำกัดของสมาชิกของผู้บริหารเองเนี่ยนะต้องมันทันสมัยให้มันรู้กลไกการแข่งขันปัจจุบันนี้พัฒนาไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ
พัฒนาการมีการสอดคล้องเรื่องเกี่ยวเรื่องกฎหมงกฎหมายด้วยนะคุณต้องให้สมาชิกหรือทีมงานของคุณเรียนรู้ ไม่ใช่ทำทองมันไม่รู้ร้อนเลยไม่ได้อ่านกฎหมายเลยสักอย่างหนึ่งทำหลับหูหลับตาทำไปเรื่อยพอผิดแล้วมันข้ามควรโอดครวญโวยวายตรงนู้นนี้ไอ้แบบนี้ไม่ได้นะต้องค่อยๆเรียนรู้ไปอาจจะไม่รู้ทั้งหมดก็ไม่เป็นไรนะแต่คุณเริ่มต้นจากวันนี้เลยดีกว่าศึกษาเรียนรู้เรื่องกฎหมายขายตรงว่าเออ
ค่ะ
จำกัดตรงไหนมีสิทธิ์ตรงไหนมีอะไรตรงไหนให้มันรู้เรื่องสักระดับหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
มันถึงจะเรียกว่าร่วมกันพัฒนาชาติพัฒนาสังคมในอุตสาหกรรมเครือข่ายนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างบทบาทของสมาคมขายตรงเองค่ะ คุณกายในปัจจุบันเนี้ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับเดี๋ยวนี้นะลู่ทางแจ่มใส
ค่ะ
เห็นแล้วน่าชื่นอกชื่นใจ สมัยก่อนในพวกสมาคมเนี่ยมันเข้ากันไม่ค่อยได้หรอกใช่ไหมเพราะแต่ละคนแต่ง
ค่ะ
คิดว่าตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่ตัวเองเก่งตัวเองมีศักยภาพ
อืม อืม
ฐานแน่นปึกเป็นไงอ่ะ
ค่ะ
ด่ากันไปด่ากันมาโจมตีเหน็บแนมไปมาไม่มีใครใหญ่เลย ก็ไม่ได้ต่างกันตรงไหนเห็นไหมแต่พอคนเราเริ่มมีความคิดแบบเติบโตคนเราโตไม่ได้โตแต่ตัวนะ
ค่ะ
ความคิดเริ่มเติบโตการพูดจามีหลักการมีเหตุมีผล
ค่ะ
เขาบ้างเราบ้างเข้าใจเขา ยักษ์ใหญ่เข้าใจยักษ์รายเล็ก ไอ้เล็กๆจะให้มันถูกต้องทุกอย่างเป็นไปได้ไงใช่ไหมมันก็ต้องค่อยๆพัฒนาไอ้ใหญ่ๆกว่ามันจะถูกนะเมื่อก่อนมันก็ผิดเหมือนกันอ่ะใช่ไหมมันก็เหมือนกันนั่นแหละใช่ไหมเล็กๆเพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ก็ค่อยๆพัฒนาการไป ขอให้มีความมุ่งหวังมีความมุ่งมั่นพัฒนาแค่นั้นมันก็มีโอกาสที่จะเติบโตแล้ว
ค่ะ อืม
ฉะนั้นสมาคมอย่างสมาคมพัฒนาสมาคมการขายตรงไทยเนี่ย
ค่ะ
คุณอิทธิศักดิ์อมันยุทธเป็นนายกอยู่เนี่ย
อืม
ตอนนี้ก็ดีนะไปร่วมฝึกอบรมสร้างหลักสูตรการเรียนการสอนให้นักศึกษาระดับปริญญาตรี
ค่ะ
มหาลัยราชภัฏต่างๆนี่คือลู่ทางแจ่มใสมากเป็นสิ่งที่ดีออกหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กหรือหนังสือเรียนเนี่ยเกี่ยวเรื่องเครือข่ายขายตรงเนี่ยนี่ดีมากๆขณะเดียวกัน
อืม ค่ะ
สมาคมการพัฒนาขายตรงไทยโดยคุณอนุวัฒน์ธรรมทัศน์
ค่ะ
นี่ก็เตรียมงานจัดงานแล้วนะเนี่ยจะร่วมมือกับสคบเนี่ยใช่ไหมเพื่อจัดหลักสูตรฝึกอบรม เขาบอกว่าจะเชิญนะ รู้สึกวันที่เท่าไหร่อ่ะสิบเจ็ดหรือเปล่าสิบเจ็ดกันยาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ
ค่ะ อืม
เขาจะจัดงานส่วนจะไปที่ไหนนะเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เขาจะจัดงานใหญ่นะ ชวนผู้นำเลยหลายๆค่ายที่เป็นสมาชิกอยู่สิบกว่าบริษัทเนี่ย
ค่ะ
มาเลยประมาณพันสองพันคนอ่ะมาฟังหลักสูตรการอบรมร่วมกับสคบและหน่วยงานรัฐอื่นๆนี่คือสิ่งที่ดีอาจจะอบรมเรื่องวิธีการทำขายตรงให้มันถูกต้องตามกฎหมายทำอย่างไร
อืม
นี่แหละคือการยกระดับชั้นที่ดีมากๆดีกว่าจะไปเล่นงานกันอย่างเดียวไอ้นู่นเล่นมากูก็เล่นตอบไอ้นู่นไปตรงนู้นร้องเรียนตรงนี้อ้าวแล้วมันจะจบสิ้นเหรอเพราะชั่วโมงนี้มันไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดใช้มาตรการผนึกกำลังกันเสริมเติมเต็มความรู้
ค่ะ อืม
อะไรอะไรต่างๆมันก็จะดีขึ้น
ค่ะ
นี่แหละบทบาทสมาคมตัวนี้น่าน่าสนใจมากๆเพราะว่าเขาเองนะก็พยายามที่จะผลักดันให้ กฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ผู้คนในสังคมนี้ยอมรับว่าอุตสาหกรรมเครือข่ายขายตรงนี้มันดีไม่ใช่เลวร้ายอย่างที่บางคนอาจจะชอบออกข่าวอันนั้นมันเศษแค่เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดอยากให้คุณกายค่ะ แนะนำนะคะ ในเรื่องของสมาคมขายตรงค่ะว่าอนาคตเนี่ยควรจะต้องมุ่งเน้นนะคะในเรื่องอะไรเป็นกรณีพิเศษบ้างไหมคะ
ครับ ก็ต้องทำเขาเรียกทำความเข้าใจระหว่างกันให้มันมากๆหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
อย่าไปอคติหรือแอนตี้ตั้งป้อมตั้งแง่ว่าเอ้ยฉันเป็นสมาคมใหญ่ฉันต้องอยู่อีกแบบนึงใช่ไหม
อืม ค่ะ
ฉันเป็นสมาคมเล็กฉันก็อีกแบบนึง
อืม
ต่างคนต่างขั้วอะไรพวกนี้ผมว่าไร้สาระเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนใช่ไหม
ค่ะ
จะขั้วไหนก็ตามเป้าหมายคือยกระดับอุตสาหกรรมเครือข่ายขายตรงให้มันดูดีเป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชน
อืม ค่ะ
คนไทยทั้งชาติเป้าหมายมันอยู่ที่ตรงเดียวกันเนี่ยไม่ได้ต่างกันตรงไหนเลยเพียงแต่ว่ามันผิดตรงไหนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่อยู่มานานก็เขาเกิดก่อนเนี่ยใช่ไหมไอ้บริษัทอื่นก็อาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็เข้าไปรวมกลุ่มกันมันก็เป็นสิ่งอันชอบธรรมจะมีสักกี่สมาคมมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรใช่ไหมสำคัญแต่ว่าตอนนี้สมาคมเกี่ยวเรื่องนักขายนักธุรกิจอิสระหรือสมาชิกนี่
ค่ะ อืม
ยังไม่เป็นรูปร่างเท่านั้นเองถ้าเกิดกลุ่มนี้ ตั้งขึ้นมาให้มันเป็นรูปร่างหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
มาขับเคลื่อนให้มันเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยนะ ผมว่าจะดีมากๆด้วยมันจะครบองค์ประกอบครบเครื่อง
ค่ะ
ผู้ประกอบการก็ตั้งกันมาตั้งสามสมาคมตอนนี้ มีสมาคมการขายตรงไทย
ค่ะ
สมาคมพัฒนาการขายตรงไทยสมาคมอุตสาหกรรมขายตรงไทยเห็นไหมแต่สมาคมของธุรกิจเอ่อของนักธุรกิจอิสระยังดูแล้วมันยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งแต่ถ้าเกิดใคร
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะมารวมผนึกกำลังสร้างเป็นสมาคมขึ้นมาเพื่อเป็นหูเป็นตา
อืม
เป็นเป็นศูนย์รวมจิตใจของสมาชิกด้วยกันเนี่ยผมว่ามันจะดีมากๆ
ค่ะ
ใช่ไหมจะดีมากๆเลยนะฉะนั้นเราเองนะต้องพยายามทำอะไรแล้วแต่นะผนึกกำลังกันไว้
ค่ะ
เพื่อเสนอแก้ไขกฎหมายกฎระเบียบ ให้มันสอดคล้องกับพัฒนาการของการเปลี่ยนแปลงและการแข่งขันในอุตสาหเครือข่ายขายอุตสาหกรรมเครือข่ายขายตรงไทยเนี่ยแต่ถ้าเกิดให้หน่วยงานรัฐ
ค่ะ
เขียนเองเออเองพูดเองเออเองเขาก็ไม่เข้าใจเราหรอกใช่ไหม
ค่ะ
ภาคเอกชนมันต้องร่วมกันผลักดันแบบนี้ถึงจะดีฮะมันถึงจะว่าได้ของจริงไปบูรณาการในการทำงานต่อไปนะครับ
ค่ะ คุณกายคะแล้วอย่างบริษัทที่ไม่ได้เข้าร่วมนะคะกับสมาคมใดสมาคมหนึ่งเลย ตรงนี้เนี่ยคุณกายคิดว่าเขาควรจะต้องเข้าร่วมดีหรือว่าไม่ดีคะหรือว่าอยู่เฉยๆแบบนี้ดีกว่า
ครับ เมื่อโลกมันเปลี่ยนไปแบบนี้นะ
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณไม่หาทางเข้าไปหาหาเพื่อนอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกัน
ค่ะ อืม
ไปรวมกลุ่มเขาในอุตสาหกรรมเขาเรียกสมาคมที่มีอุดมการณ์ใกล้เคียงกันแบบนั้นนะผมว่าทำให้คุณเสียโอกาส
ค่ะ
คุณก็จะเป็นหูคนหูบวดหูบอดตาหนวกหูหนวกตาบอด
ค่ะ
ทำอะไรคิดเองเอเองไม่รู้ว่าโลกเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วอย่าลืมนะเดี๋ยวนี้นะถ้าหน่วยงานรัฐเขาต้องการจะให้สื่อสารความรู้เกี่ยวเรื่องกฎหมายหรืออะไรแล้วแต่นะ
ค่ะ
เขาจะผ่านทางสมาคม แล้วพวกคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยพวกนี้นะคุณก็ได้ล้าหลัง คนเราเมื่อทำการอยู่ในกลไกของการแข่งขันเพราะธุรกิจเครือข่ายขายตรงนี้มันแข่งขันเยอะอย่างนี้นะคุณรู้ข้อมูลช้ากว่าคนอื่นคุณก็แพ้
ค่ะ
แพ้แต่ในมุ้งแล้วคนที่รู้ข้อมูลก่อนมันก็สามารถที่จะปรับตัวเองพัฒนาตัวเองได้ได้ก่อนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณไม่ยอมเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกไม่ยอมเสียอะไรเลยอย่างนี้ใช่ไหมจะนั่งอยู่เฉยๆกระดิกเท้าอยู่ให้บุญหล่นทับเท้าอย่างเงี้ยผมว่ามันหมดยุคหมดสมัยไปแล้วมันต้องหาทางเข้าไปร่วมกับสมาคมนั้นๆที่คุณชื่นชอบ
ค่ะ ค่ะ
ไปเลือกเลยสามสมาคมนี้นะเพราะสมาคมการ สมาคมการขายตรงไกลคุณอิทธิศักดิ์อมพันยุทธเป็นนายกสมาคมถ้าชอบสมาคมนี้ก็เลือกไปสมัครเลย สมาคม การพัฒนาขายขายตรงไทย คุณอนุวัฒน์ธรรมทัศน์อดีตเลขาสบเขาเป็นนายกสมาคมถ้าเลือกสมาคมนี้ถ้าชอบสมาคมนี้ก็ไปสมัครเลยใช่ไหมอีกสมาคมหนึ่งสมาคมอุตสาหกรรมขายตรงไทยตอนนี้คุณอัศวินเป็นนายกสมาคมถ้าชอบสมาคมนี้ก็ไปสมัคร เป็นหมู่คณะอยู่เข้าเลยเนี่ยเราจะได้หูตาสว่างไม่ใช่หลอกตัวเองอยู่เรื่อยว่าโอ้ฉันเป็นคนเป็นคนที่มีความรู้แต่สุดท้ายแล้วคุณสู้เขาไม่ได้หรอกคนเราเมื่อข้อมูลสู้เขาไม่ได้แล้วจะแข่งขันเขาได้ไง
ค่ะ
นี่แหละคือหัวใจสำคัญนะต้องพยายามหาเพื่อนแลกเปลี่ยนผมเห็นบรรยากาศนะที่เวลาสมาคมเขาประชุมกันนะเขามีความสุขจะตายไปเขาไม่ได้มีแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน
ค่ะ
ไม่มีบรรยากาศความขัดแย้งเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วทำไมพวกคุณไม่เดินเข้าไปหาเรื่องแบบนี้บ้างอ่ะผู้ประกอบการทั้งหลายนะต้องเปลี่ยนความคิดใหม่อย่าอยู่เฉยๆเดี๋ยวนี้นะมันต้องร่วมแรงร่วมใจกันผนึกกำลังกันไปร่วมกับสมาคมหาแง่เขาเรียกหามุมลู่ทางต่างๆเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมนี้ให้พัฒนาก้าวไปไกลมากกว่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างในส่วนของสมาชิกเองค่ะ คุณกายคิดว่าควรจะต้องปรับตัวอย่างไรคะ แล้วก็พัฒนาองค์กรอย่างไรดี เพื่อให้สอดรับค่ะกับการแข่งขันที่รุนแรงในปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับคุณต้องหาความรู้ให้เพิ่มมากขึ้นกว่านี้หน่อย
ค่ะ
พัฒนาตัวตัวเองมีความรู้ก็ดีอยู่แล้วแต่ต้องหาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อโลกแข่งขันในเครือข่ายปัจจุบันนี้นะ
ค่ะ
มันพลิกแพลงก็เรียกว่าเดือนต่อเดือนเลยช็อตต่อช็อตพลิกไปพลิกมาเพราะว่าพัฒนาการมันเยอะมาเอาสูตรนู้นมาผสมสมัยก่อนเคยเห็นไหม ใครมาใช้สื่อทีวีบ้างไม่มีหรอกใช่ไหมเดี๋ยวนี้ใครไม่ใช้สื่อทีวีแล้วคุณอยู่ยากแล้วกันนะโดยเฉพาะบริษัทใหม่ๆนะอยู่ยากแล้วกันนะ สื่อทีวีดาวเทียมยังไม่พอนะหันไปใช้วิทยุชุมชนอีกต่างหากเห็นไหม
ค่ะ
มันมีการผสมผสานกันทุกสื่อแล้วอินเทอร์เน็ตทีวีดาวเทียม ผนวกกับวิทยุชุมชนเนี่ยนี่คือครบเครื่องเลยเป็นอาวุธหนักเลยตอนนี้นะบริษัทเครือข่ายขายตรง โดยเฉพาะไม่ดังนะถ้าคุณไม่ใช้สามองค์ประกอบนี้ไปเป็นเครื่องมือในการสร้างฐานการตลาดหรือส่งเสริมให้สมาชิกทำงานง่ายขึ้นนะโอกาสที่คุณจะก้าวกระโดดไปสู่มิติยอดขายเพิ่มมากขึ้นได้แต่คุยพูดง่ายๆนะเพราะเป็นไปได้ยากมาก
ค่ะ
ผมการันตีเลยเป็นไปได้ยากมากได้แต่พูดเฉยๆแต่โอกาสที่จะ ร้อยพันล้านเนี่ย
อืม
ผมบอกเลยไม่มีทางเป็นไปได้หรอกเพราะคู่แข่งของคุณเนี่ยนะเขาทำแบบนี้กันหมดแล้วแล้วคุณน่ะ
ค่ะ อืม
จะหยุดนิ่งอยู่ได้ไงต้องเริ่มเลยนะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยจะมีโอกาสยังมีโอกาสอยู่ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะคุณกายก็ได้พูดคุยนะคะแนะนำรวมถึงวิเคราะห์ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของภาครัฐและก็ภาคเอกชนนั่นเองค่ะว่าคุณจะต้องปรับตัวอย่างไรให้สอดรับกันค่ะและสำหรับคุณผู้ชมนะก็หวังว่าคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้นะคะไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวค่ะและในวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะคุณกายไพรินทร์มากๆค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะขอบคุณค่ะคุณกาย ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการผ่าทะลุขายตรงนะคะได้ใหม่ค่ะทุกวันและเวลาเดิมค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะดิฉันแขกรับเชิญนะคะพร้อมทีมงานค่ะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนสวัสดีค่ะ